สวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีครับตาแก
สวัสดีครับสวัสดีครับเจออีกแล้วนะครับผมโอ้โหคิดถึงคิดถึง
ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงมาก <laughs> น่าจะเป็นเดือนนะครับ
ครับหายไปนานเลย
วันนี้อยู่ที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์
ครับผม
อืมเดี๋ยวเผื่อมีคน ตามหาอะไรอยู่ช่วงช่วงนี้ก็มีคนโทรหาผมเรื่อยๆนะว่าให้ให้ผมมาหาดูให้หน่อยเพราะว่าหลายวันแล้ว
ครับ เครื่องสวยๆเลย
เดี๋ยวบอกบอกเบอร์โทรกันนิดนึง
ศูนย์เก้าสี่
อ่า เจ็ดศูนย์สามเก้าสามสี่หนึ่งเผื่อหาไม่เห็นเนาะอยู่อยู่อยู่ตรงไหนนะพี่ตรงนี้
ครับ ผมอยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
อยู่สี่แยกไฟแดงนี่เลยเนาะ
อ่าตรงสี่แยกไฟแดงไทรงามเลยนะครับ
นี่อ๋อครับปักหมุดมาที่ร้านได้เลย
ครับผมปักหมุดมาที่ร้านได้เลยนะครับนี่มาเปิดหัวกันด้วยยันม่านี่
มี โอ้โหชุดนี้พระเอกเลยมั้งเนี่ย
ที นี่นี่นี่พระเอกพระเอกตัวนี้เครื่องจิ๊กอยู่เลยในมือหมุนอยู่นี่ลูก
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบตัวนี้ของไทยนะของทางของไทยนะไม่ใช่อินโด
เอ็นแอล
ของไทยของไทยงานไทย
งานไทย อ่าโมเล่มีรูงานไทยอันนี้เครื่องเดิมไหมพี่
เดิมๆเลยครับไม่เคยได้ถอดได้เลย
เหรอ
โดนไปไหนลูก นี่มือหมุนนะ
ยันมา
มาเดี๋ยวติดให้พี่แหลมดู
อันนี้ค่าตัวยังไงพี่ตอนนี้
ตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาทเฉพาะเครื่องอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
หางนี่ล่ะกระทิงแดงเนี่ย
หางหมื่นหกครับซุปเปอร์เคเจ็ดสองนะครับ
หางหมื่นหก ทำมาใหม่แล้ว
ใช่ติดเลยติดเลยติดเลย
ติดเลย เราฟังเสียงหน่อยนี่
ฟังฟังเสียง
สามหมื่นบาทนะครับงานไทยร้อยยี่ โอ้
เครื่องกิ๊กเลยนะครับ
นิ่งมาก ที่นี่จะไม่มีให้ถ่วงดังแม้กระทั่งลูกเดียว <laughs> แต่นี่เครื่องเดิมนะครับ
สวยๆเลยนะครับ
ครับ
โครงก็มีหลายตัวหลายราคา
ร้อยยี่ ไอตัวหน้าเหลี่ยมไม่มีเนาะ
ร้อยยี่ไม่มีเลยครับมีแต่ร้อยสิบห้าวาย
อ่ามาดูร้อยสิบห้าวาย
ฝนก็ตกได้ตกดี
เครื่องมีประมาณกี่ตัวพี่วันนี้
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
ครับโครงก็น่าจะมีเป็นร้อยร้อยกว่าแหละโครงนะโครงร้อยกว่า
หางอีก ร้อยกว่าโครงร้อยกว่าโครงกลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้ว
ตัวนี้จะเป็นยันม่า วาย เอ็ม กองทองร้อยสิบห้านะครับ
อืม
สภาพสวยๆเลยเห็นไหม
ครับ
โต๊ะฟังเสียงสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวติดไฟจะติด
อันนี้สยามตัวนูนเท่าไหร่พี่ตัวนี้
สยามตัวนูนตัวนี้อยู่ที่หมื่นแปดพันนะครับ
หมื่นแปดพัน
ครับถ้าติดตามมาในช่อง ของพี่สันนะครับตัวนี้ลดทันทีเหลืออยู่ที่หมื่นเจ็ดพัน
มีรถให้ด้วย
ลดให้เลย เอฟ ซี เอฟ ซี มาติดตามในช่องรถไถคนจนหรือช่องพี่สันลดให้เลย
<laughs> ครับ มีรับประกัน
ครับ มีรับประกันได้เลยครับอ่ะฟังเสียงสักหน่อยนะ
อันนี้เครื่องบิวใช่ไหมพี่
บิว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 เครื่องบิว
บิวนี่มีรับประกัน
มีรับประกันนี่ครับบิวมีรับประกันให้เลยนะครับ
เนาะ บิวต้องมีรับประกันนะครับ ไม่ได้ตามสภาพนะ ใน ร้อยสิบห้า วายเอ็ม
ร้อยสิบห้าวาย
กองทอง
วันไม่ขาวเลย
อยู่มาใหม่นะครับตัวนี้
ยกเลยครับ
ประหยัดน้ำมันมากตัวนี้ไปดึงน้ำนะครับยันมาเนี่ย
อ่า
ทุกวันนี้คนก็เริ่มหันมาใช้ยันมาแล้วเพราะมันประหยัด
อ่า รุ่นนี้มันจะแข็งไงมันประหยัดน้ำมันด้วยมันหายากด้วยใหม่ไม่มีแล้ว
ครับ ใช่ครับ มีกี่ตัวพี่ร้อยสิบห้า
รุ่นนี้อีกตัวหนึ่งมาดู
นู่นอีกตัวหนึ่ง
มาดูด้านนี้
นี่อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
สามตัวเลยนะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยพระเอกเลยเนี่ย
ตัวนี้
นี่ก็เป็นงานวิวนะพี่สัน
งานวิวเหมือนกัน
งานวิวสวยเห็นไหม
โอ้
วิวสวยนะครับตัวนี้เป็นแปดห้าเจ้าโลกเดิมๆนะครับ
อันนี้อันนี้เครื่องเดิม
เครื่องเดิมนะครับตัวนี้อยู่ที่หมื่นหกพันนะครับเสียงนิ่มๆเลยนะครับ
ถ้าเอ่ออันนี้หมื่นหก
ครับโครงก็มีให้เลือกให้ชมอีกเยอะ
ลืมลืมถามราคาร้อยสิบห้าเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบห้าตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นหกพันบาท
สองหมื่นหกพันบาท
ใช่
ทั้งสามตัวเลยปะ
ทั้งสามตัวเลยครับผม
นี่ มาเลือกเอานะครับ ตอนนี้มีสามตัว
แต่พวก อี ที เก้าห้า ร้อยสิบเยอะนะครับ
อาทีร้อยแล้วอันนี้น้ำแฉะเดี๋ยว
ฝนมันตกอ่ะโหทั้งวันเลย
ฝนมันตก <laughs> ฝนตกช่วงนี้ฝนตกสองสามวันติดแล้วนะครับ
ใช่ เครื่องโครงมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลย
บิ๊กจิ๋วนี่เท่าไหร่นะพี่
บิ๊กจิ๋วตัวนี้ไทเทเนียมอยู่ที่หมื่นเดียว
หนึ่งหมื่นบาท เช็คระบบให้หมดแล้ว
ใช่เช็คระบบให้ใหม่หมดเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ
พร้อมใช้งานได้เลย สวยงามมาก
โครงมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ
อืม
แล้วด้านนี้ยันนี้ก็ยันมาร้อยสิบห้า วาย ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิม
อ้าว นี่เครื่องเดิมเผื่อคนชอบเครื่องเดิม
อันนี้อันนี้เครื่องเดิมนะครับตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
เฮ้ย ตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ย
ตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับผิวสวยๆนะครับ
อยากฟังเสียงตัวนี้แล้ว
ฟังเสียงอีกแล้วอ่าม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 า
<laughs> คนชอบเดิม
<laughs>
เดิมถูกกว่าบิ้วนะครับ
อ่าเดิมเดิมถูกกว่า
อืมตาม ขอดูว่าว่าเดิมๆเสียงจะมีดังลูกโป่งลูกปืนหรือเปล่า ไม่มีแล้วถ้าเกิดว่ามีพี่เขาคงไป จัดการแล้วแหละ บิ้ว มันนี้เผื่อคนชอบเดิม วาย เอ็ม นะครับ
อ่า
อืม ตากฝน อ่า ใช้ได้ เสียงดีอยู่นะ
อย่างดีควันไม่ขาวเลย
ครับ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามนะครับ ถือว่า ถือว่าราคาดีนะ ถือว่าถูกนะครับ สำหรับคนที่ชอบเดิมๆนะครับ
เอาแล้วลูก
โอเค ใช้ได้
อ่าตัวนี้ตัวนึงไปตันมาดูเลยนี่แนะนำ นี่ อาร์ ที ร้อยสวยๆนี่เห็นป่ะแต่ไอ้ฟาร์มเมอร์สีเหลืองรถไปแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็น
แนะนำ อ๋อไอ้ไอ้สีเหลือง
ไอ้สีเหลืองไปแล้ว
สีเออ
บางคนติดตามมาบอกเอ๊ะที่พี่สันรีวิวอยู่หายไปไหนเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปไปแล้ว
อาทีร้อย
นี่ตัวนี้เป็น อาร์ ที ร้อยเดิมๆตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับเป็นเครื่องบิวนะครับ
อืม
เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับทำแล้วเหมือนใหม่เลยช่างใจทำนะโต๊ะเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่หมื่นสามพันนะครับ
ครับ ครับ หมื่นสาม ถ้าอาทีร้อยแล้วพี่
ครับ อาร์ ที ร้อยสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
โครงสยามนี่อีกตัวหนึ่งนะครับเครื่องโครงมีเยอะใช่ครับหมื่นแปดครับผม
หมื่นแปด อืม ร้อยสิบ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังร้อยสิบหน่อย
ตัวนี้จะเป็นคูโบต้าอาร์ทีร้อยสิบ
ลูกพี่มาสตาร์ท อาร์ ที ร้อยสิบให้หน่อยครับ ใช่คูโบต้า
เนื้อเหมือนคูโบต้าขาย
ก็กำลังไปเอาอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวสักครู่นะอีแตน
ตัวนี้ก็มีจันนะพี่สันนี่
อีแตนก็มีนะครับท่านผู้ชม
จันสวยๆนะครับตัวนี้ห้าเกียร์ ห้าเกียร์เกียร์ใหญ่อะพี่สันตัวนี้เกียร์เกียร์ใหญ่ ตัวนี้พร้อมเครื่องเลยนะครับอยู่ที่ห้าหมื่นเองพี่สัน
อืม ได้เครื่องด้วยเหรอ
ได้เครื่องด้วยไปเลย
ได้เครื่องตัวนู้นในตัวนี้เหรอ
ครับเก้าห้าตัวนูนเนี่ย
โอ้
สวยๆนะครับ
ห้าหมื่นบาท
พวงมาลัยแน่นตึ๊บห้าเกียร์
พวงมาลัยเพาเยอร์
เพาเยอร์ครับเพาเยอร์ไม่ใช่ power
เพาเยอร์
กระบะสวยครับดีดีครับพี่สัน
กระบะสวยเหล็กล่างหน้าสีโอเคไม่ผุนะครับ พวงมาลัยนั่นตึบนั่นจริงครับ
ตึ๊บเลยแน่นแน่นเลยผมแน่นเลย
ใช้ได้กระบะไม่มีผุนะครับคันนี้ ใช้ได้สวยนะ นี่เอาไปวิ่งได้เลยนะครับ นี่ช่วงล่างใช้ได้นะครับไม่มีผุ
ครับผมแล้วขอฝากด้วยนะครับโครงราคา ห้าพัน ตอนนี้เข้ามาร้อยกว่าตัวนะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับมีเยอะนะครับเลือกได้เลยนะครับ
อืม
สายดึงน้ำนะครับ
ครับ
ตอนนี้โครงยังเยอะเหมือนเดิมแล้วตอนนี้นะครับเนาะ
<laughs> ยางขายไหมพี่เนี่ย
โอ้ยางมันใช้ไม่ได้แล้วแต่ก็จะจะแถมให้ลูกค้าไปเดินดึงน้ำอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อมันแตกหมดแล้ว อืมครับ
แล้วแต่ลูกค้าเขาจะชอบ
เต็มเลย
แบบไหนนะครับ
โอ้ เต็มเลยนะครับห้าพัน
ห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันมีนะครับ
หกพันเจ็ดพัน แปดพันมี
ครับมาเลือกได้เลยนะครับโครงมีเป็นร้อย
<laughs> เผื่อตามหาอยู่นะครับตามหาอะไรอยู่ก็ ลองเรียนเชิญมาดูนะครับได้หรือยังเนี่ยร้อยสิบร้อยสิบเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เครื่องเดิมๆไม่เคยได้ถอดได้เลยนะครับรับประกันเสียงเลยครับวันนิ่มแน่นอนนะครับ
อ่ะที่ร้อยสองหมื่นสาม
ครับผมร้อยสิบสองหมื่นสี่
อืม อืมต่างกันพันเดียว
นะครับ ตอนนี้หามือหมุนไม่เจอไม่รู้ <laughs> เดินหามือหมุนตัว
<laughs> เครื่องมีตั้งสองสามร้อย <laughs> ไม่มีมือหมุน แต่รอมือหมุนสักครู่ รอมือหมุนนะครับ จักรเพชร
จักรเพชรตัวนี้ แปดพัน ตัวนี้เช็คบิวเรียบร้อยนะครับแปดพัน
แปดพัน ครับ
เป็นบิ๊กจิ๋วแปดแปดหางโป่ง เก้าพัน นะครับพร้อมใช้งานนะครับ
อืม ครับ
กระทิงแดงกระทิงแดงก็มีครับ
กระทิงแดงมีกี่ตัวนะพี่
กระทิงแดงมีอยู่สามสี่ตัวแหละครับ
สามสี่ตัวลุงเพชร
ครับครับลูกเพชรก็มี
ลุงเพชรเท่าไหร่นะพี่
ลูกเพชรหมื่นเดียว
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทรับประกันเกียร์ให้พร้อม
ตัวนี้วิ่งหลังถนน
ได้เลย
ใช้ดีมากตัวนี้
ครับ
แถว นครสวรรค์นิยมมากนะครับ หาไปเข็นมัน ก็ไม่มีมือหมุนนะครับไม่มีมือหมุนจริงๆนะ เออ มีแต่มือหมุนยันมา ตามที่ก็นิ่มอยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าแบบดังกาวเนี่ยจะ ป๋าเขาจะไม่ปล่อยมาแน่นอนอืมสู้เราไปบิ้วดีกว่าลูกค้าจะได้
ได้ครับ
เอาไปใช้อย่างสบายใจเนาะพี่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวดูยันมา ยันมาไม่มีละ
ส่วนมากมีหลายตัวอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัว
ครับ
หกตัว มามีหกตัว
ไม่มีละ
ร้อยอาร์ทีร้อยสิบไปลองฟังเสียง
มีแล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
อ้าวได้แล้วนะครับ <laughs> อาทีร้อยสิบ เครื่องเดิมๆนะครับ เราตัวนี้ทนมากนะเขาบอก
นิ่มเลยไหมพี่สารผมบอกแล้วนิ่มเลย
ครับ เสียงดีนะครับ พ่อ นิ่มอยู่แล้วแหละ
เออ
อาทิฮะ
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับพี่สารใครอยากได้เครื่องใหม่โครงใหม่นะครับมีผ่อนมีดาวนะครับจะให้แค่พิจิตรกับกำแพงเพชรนะครับ
ครับ อ๋อ
หัวซื้อเมียค้ำนะครับได้เลยนะครับ
มีมีปล่อยผ่อนด้วยแต่อย่าง แซด ที หนึ่งห้าแกะกล่องมีปะ
มีครับ
นกหนึ่งสี่หนึ่ง
มีครับผม
อ๋อมีคนถามหาผมเยอะเหมือนกัน
ครับผมมาหาพี่ชัยได้เลยแต่แต่ต้องฟังนะพี่ชัยให้แค่พิจิตรกับกำแพงนะ
เออ พิจิตรกำแพง
ใช่ครับถ้าไกลกว่านั้นพี่ชัยตามไม่ได้ ต้องเข้าใจนะครับ
<laughs> เออเอาคนในพิจิตรกับกำแพงเพชร
ครับผม
นครสวรรค์เนี่ยคงไม่ได้เนาะ
ครับผมไม่ได้แน่นะ
พิโลก ถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างเขตตะเข็บตะเข็บแถวนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้มาเก็บใกล้ๆเลยนะครับนะ
อืมอืมเออเพราะว่าไปหน่อยนึงมันก็เขตอันนี้แล้วเนาะ
ใกล้ๆได้
โอเค
ถ้ามันไกลเลยพี่โลกมันก็กินได้ไกลเนาะมันไกล
เออใช่พิโลกมันไกลคนละฝั่งฝั่งวังทองวังทองไปตามไม่ถึงหรอก <laughs> เออตามนั้นนะก็มีปล่อยดาวด้วยนะครับเครื่องใหม่ยังไงก็ลองเข้ามาคุยเนาะ
คนละฝั่ง ได้ ได้ครับเข้ามาคุยได้เลย
เพราะว่าก็มีก็มีคนที่ว่าโทรมาหาผมเหมือนกันว่าที่ไหนปล่อยดาวในเขตกำแพงเพชรพิจิตรนะครับที่นี่ปล่อยผ่อนแล้วนะครับผม
คุยมาได้เลย เอาเครื่องเก่าตีเทิร์นได้เลยนะครับ
เครื่องเก่ามาเทิร์นก็ได้
ครับผม
โอเคนะครับตามนั้นนะครับแล้วงวดจ่ายในส่งไงพี่สี่เดือนครั้งไหม
พี่ให้หกเดือนเลยถ้า เอฟ ซี เรานะ
ให้หกเดือนเลยเหรอ
ถ้าถ้า เอฟ ซี แล้วแต่คนจนกับ เอฟ ซี พี่สันนะให้หกเดือนเลยส่งทีนึง
อ่า โอ้นานมาก
นะครับ และไม่ได้บีบบังคับนะมีห้าพันส่งห้าพันมีหมื่นส่งหมื่นนึง
อ่า ตัดดอกได้
ตัดได้
แน่
นะครับ
โอ้ดีอ่ะ
ชัวร์ชัวร์พี่ชัยชัวร์
<laughs> ขอขอให้คุยกันขออย่าหนี
ครับขออย่าดี
เออ <laughs> เออแน่นอนนะครับแหมหน้าหน้ามาผ่อนแล้วแหละ <laughs> โอเคครับวิดีโอนะฝากเบอร์โทรไว้อีกครั้ง
ครับผมศูนย์เก้าสี่
เดาเดาอ่าศูนย์เก้าสี่
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เก้าสามสี่หนึ่ง
เก้าสามสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่สี่แยกไฟแดง
ครับผมร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงาม
นี่นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ